สวัสดีครับผมปราปต์Freewillครับ อะไรก็ได้ที่เป็นตัวคุณเพลงสร้างเองได้นะครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีคิดสำเนียงจาก BLUES จาก A minor pentatonic ว่าเราจะเติมอะไรเข้าไป นะครับอย่างเช่นนี่คือคอร์ด A7 นี่คือ A minor pentatonic ถ้าเราคิด A7 เป็นคอร์ดที่ 5 ของคีย์อะไรเอ่ย A7 ทำหน้าที่เป็นคอร์ดที่ 5 ของคีย์ D major D E F G A นะครับฉะนั้นเวลาเราโซโล่เราสามารถโซโล่อะไรครับเราสามารถโซโล่ D major scale บน คอร์ดรองรับคือ A7 ได้นะครับ ตามทฤษฎีอาจจะบอกว่าเป็น MIXOLYDIAN MODE หรืออะไรนั่นอีกเรื่องหนึ่งเราเอากันง่ายๆแล้วกันความคิดที่บอก นะครับ A คือ A7 A minor pentatonic นะครับแล้วก็ตามด้วย D major scale เห็นไหมครับมันไม่ใช่ว่า คิดอะไรให้ได้ผลและรวดเร็วแล้วก็ง่ายๆครับ A7 เป็นคอร์ด 5 ของ D เล่น D major เข้าไปเลยเพราะว่ามัน D อาจจะเป็น sus 4ซะด้วยซ้ำ พอ mix เสียงเข้าไปมันเป็นไงครับ A11 sound เป็น A11 ใช่ไหม A11 หรือ A sus 4แล้วแต่ครับแล้วก็นี่ก็คือข้อคิดอย่างหนึ่งของปราบรีวิวสวัสดีครับ